อทุกคน joy มากปุ๊บบรรยากาศทุกอย่างมัน joy หมดทุกอย่างมันสนุกหมดทุกอย่างมันไม่มีอะไรแบบ ไม่มีอะไรฟาวเลย คืนนี้เบื้องต้นจะเล่นเรื่องลูกชูครับ เรื่องน้อยหน่าเพราะน้องขวัญอยู่ ใช่ครับมุกไม่ซ้ำแล้วก็จำกันไม่ได้ด้วยกินข้าวยังไม่ได้กินเลยครับ เดี๋ยวว่าจะได้ให้เด็กๆไปซื้อ พวก ของกินให้หน่อย วันนี้ไม่เตือนค่ะโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เตือนแต่ก็ยังมีคนเข้ามาดูเท่านี้ก็ดีใจแล้วครับ คอลลาเจนยี่ห้ออะไรคะกังนำครับกังนำครับ กังนำ สวัสดีคุณพึ่งครับสวัสดีครับ ไม่แจกลายส่วนตัวครับผม เติมพลังก่อนนะน้องชายครับผมเดี๋ยวเติมพลังครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนก็คุยกันไปเรื่อยนะเดี๋ยวก่อนจะลงก็เหมือนเดิมก่อนลงก็เดี๋ยวจะมา เปิดระบบกันนะครับผม จ้องทำเป็นทั้งวันครับขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีคุณแนนนี่ครับผม คุณอำนาจจะโดนเตียนโดนแน่นอนคืนนี้คุณอำนาจโดนแน่เขาย่ำเขี้ยวอยู่ยังไงคุณอำนาจก็โดน ใช่ไหมยังไงคุณอำนาจก็โดน เรื่องอะไรคะคืนนี้น่าจะเป็นลูกชูครับเบื้องต้นคุยทางเจ้าภาพโอเคให้เล่นเรื่องลูกชูเพราะว่าแถวแถวเขตนนทบุรีเนี่ยเราเล่นดำดงบ่อย เราเล่นดำดงไป หลายงานแล้วไปหลายครั้งแล้ว เราก็เลยต้องเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนอรรถรสบ้างนะครับ วันนี้มีครับน้องไทยมาเกือบทุกวันเลยทุกคนน้องไทยอ่ะมาเกือบทุกวันเลย คือจอนไหนวะเจ
ไม่ให้ถอย
ฮะ
เอาชิงหน่อยไหมล่ะเอาชิงหน่อยไหมล่ะ น่าจะได้นะ
ทำไมเรียกปืนอ่ะ
ป่าให้รถฝั่งนู้นเขาได้ไง
สวัสดีครับ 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 ผมว่ามันจอดรถเบี้ยวอ่ะ ผมว่ามันจอดรถเบี้ยวอ่ะ
ฮะ
ทำไมเพราะแล้วจอดรถเบี้ยวอ่ะ
จริง เจจอดรถเบี้ยว
พ่อแล้วทำไมพ่อไม่เข้าล็อกนู้นไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้มันเข้าไง
แล้วทำไมอ่ะ
ตรงนู้นมีแมลงวัน
มันเกี่ยวอะไรกัน
ทำไม
<laughs> มาจอดอย่างเงี้ยมันเหมือนจอดกับคนอื่นเขาเราคน
ไม่ได้กักเขาให้แค่3 คัน
ก็ใช่ไงเราจอดเสร็จก่อนเราก็ถอยเข้าไปก่อนดิ เข้ามาที่หลังเราจะได้จอดยังดีเลย แต่แล้วแต่พ่อแล้วกันแต่พ่อจอดตรงๆหน่อยนะมันเบี้ยว
เราได้ตรงนี้แล้ว
เบี้ยวเลี้ยวไปทางจอดยังไงเจ๊ เดี๋ยวพี่คืนรูปจ้าแป๊บนึงจ้าพี่ขอขยับรถแป๊บเดียว เนี่ยแค่เนี้ยจบ
ตรงไปละ
ตรงแล้ว
พออย่าง
พอ
ตรงไหม ไว้ตัวสายตา
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับอะไรเอ่ยโอเค เจ๊ถ้าไปหาอะไรกินซื้อฝากบ้างนะถ้าไปหาอะไรกินซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างมาฝากมั้ง ถ้าไปหาอะไรกินอ่ะนะ สวัสดีครับพี่พัชริน ผู้ชนะใจนางไม่ดูนานแล้วก็น่าจะได้ดูใน10คืนนี้ครับเดี๋ยวน่าจะมีเล่นให้ดูนะครับผู้ชนะใจนางนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะแน่นอนเลยผู้ชนะใจนาง สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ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 สวัสดีจ้าจ้าจ้าสวัสดีครับพี่ขมลสวัสดีครับลูกสาวกำนันเดี๋ยวที่คณะบ้านบารมีมีแน่นอนครับลูกสาวกำนันยังไงก็มีแน่นอน 100% ครับ อยากดูหนังอินตาหนังอินตามาแน่ครับ5คืนยังไงก็มาแน่นอนยังไงก็มาแน่นอน ได้ดูแน่นอน5คืนนี้หนังอินตามาแน่นอนหนังอินตาแม่มาเจอกันแล้วเด้อแม่ปะนายแม่ปะนายคึดฮอดไอ้หนานแมนบอไอ้หนานคึดฮอดแม่ปะนายหลายหลายไอ้หนานอยากเจอแม่ปะนายแม่ปะนายของบักหนานผู้นี้คึดฮอดแม่ปะนายหลายหลาย หนังอินตาคึดฮอดบักหนาพี่น้ำผมถึงแล้วนะซื้ออะไรมาให้กินด้วยนะหิวมากเลย คึดฮอดหลายหลายวันนี้มีไลฟ์สดครับยิ้มหยาดสตูดิโอเหมือนเดิมครับทุกคนครับยิ้มหยาดสตูดิโอเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีโอกาสเป็นเจ้าภาพจะขอท่าชีวิตได้เลยครับขอได้เลยเราจัดให้นะจัดให้ตามคำขอ แม่ปานายเข้าดอมไปแล้วเด้อวันนี้เข้าดอมไปแล้ว กฤษดาอยากดูกฤษดามีครับมีหลายเรื่องแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วง มีหลายเรื่องในรถนะสุแคนสารักก็เพิ่งเล่นไปที่งานพ่อสอนรักใช่ไหมสุแคนสารักกันเนาะ มีหลายเรื่องเลยทุกคนมีหลายเรื่องเลยวันนี้ผมมีเวลาถึงแค่6 โมงนะวันเดี๋ยวต้องขึ้นไปทำอะไรหลายอย่างเพราะวันนี้ต้องเข้าเล่าเรื่องด้วยวันนี้มีเวลาอีกแค่10 นาทีนะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวอ่ะตามทรงนะแดดดี้จะเปิดระบบติ้งนะครับสำหรับ หลายๆคนที่เอ็นดูเนาะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจในค่ำคืนนี้เดี๋ยวจะเปิดระบบติ้งนะครับใครที่อยากจะให้ระบบติ้งกับแดดดี้ก็เชิญได้เลยนะครับเพราะว่ามีเวลาถึงแค่6 โมงนะเพราะว่าเดี๋ยว6 โมงก็ต้องลงไปเล่าเรื่องแล้วนะครับผมโมงเล่าเรื่องวางลงวางล็อกกันนะครับผมฝากทุกคนช่วยติ้งให้ผมด้วยนะ นิดนิดหน่อยหน่อยช่วยกันดันให้วันเนี้ยคือเท่าไหร่ไม่รู้แต่คือขอให้ได้ เยอะๆละกันนะครับผมนะครับจะเริ่มแล้วนะทุกคนวันนี้ไม่ใช่เรื่องดำดงครับวันนี้เรื่องลูกชูครับเพราะว่าคุยทางเจ้าภาพไว้เจ้าภาพโอเคนะครับเจ้าภาพไม่ได้ขอเรื่องอะไรเจ้าภาพบอกขอเรื่องอะไรได้ที่สนุกสนุก ถ้าวนเรื่องใหม่ไหมก็ต้องรอดูครับต้องรอดูอาจจะลองรอดูโอกาสว่าจะเป็นยังไงนะครับเวลามาก็เวลาน้อยใช่พี่แนทมาเวลาน้อยพี่มดีสวัสดีครับเวลาน้อยมากแล้วก็มันไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าเนี่ยต้องขึ้นไปเล่าเรื่องแล้วแล้วก็เล่าเรื่องใหม่คือเรื่องนี้เราเคยเล่นกันอยู่แล้วแต่มันเป็นล็อกใหม่ที่เรา จะทำกันขึ้นมาแล้วคือทำให้มันแบบว่า ให้มันดูกระชับขึ้นแล้วก็ให้มันดูเดือดขึ้นให้มันดูมันขึ้นเดี๋ยวทุกคนก็ต้องมารอดูคืนนี้ว่าลูกชู้ใน part นี้เนี่ยใน part วันนี้มันจะมันแค่ไหนมันจะเดือดแค่ไหนทุกคนก็ต้องมารอดูกันนะครับพี่แนทเนี่ย พี่แนทมีเวลาถึงแค่เนี้ย อีก5 ที5 ทีนี้พี่แนทขอเปิดระบบติงนะใครอยากให้กำลังใจพี่แนท ฝากระบบติงได้เลยนะครับผม ไม่ค่อยได้ไลฟ์กับเขาเลยครับผม